Clap.
Yo.
พูดด้วย ปังทำอะไรคะ
เทลงมา เทลงมา กระเทียมผักใส่ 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 ใส่กระเทียมผักใส่กระเทียม ใส่กระเทียมผักใส่กระเทียม เทียมผักใส่กระเทียม ออกแล้วนะครับ ครับ แต่ครบอะ แต่ครบ แต่ครบ แต่ที่ตำส้มตำอยู่ไหนแม่
ครับ สำหรับคนที่นะครับ
ที่สร้างบ้านอยู่ไหน
จองเรือคายักไว้นะครับ
ที่สร้างบ้านหนู ที่หนูกลัวเหรอ ตองแถว ตองแถว
ทำอะไรอะ
แม่สร้างบ้านให้หนูเลย มันไม่เสร็จสักที สร้างบ้านให้หนูเลย มันไม่เสร็จสักที ถึงบ่แม่นกัปตันอเมริกา ใจละหักไอ้ได้ว่าไง ถึงบ่แม่นซุปเปอร์ฮีโร่ หักหัก ไอ้บ่เป็น เป็นอะไร เป็นความแค้น เป็นแฟน ผู้สาวเป็นของเจ้าจังไหน ไอ้นี่รู้ทำไป ความหนักใจ อาชีพยากของกัน ยิ่งหาจะสีดำเรา ต้อง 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 ว่าแต่เที่ยงก็ รอแต่ข้างในไปเอ็ดมอง เอา
ไม่ต้องไปสิลูก ฮะ ไปสิ หนูจะไปเล่นกับพี่ปายเหรอ
เดี๋ยวหนูมา หนูไม่บอกพี่ปายว่ะ
โอเค
เออ ฟังกันมาเสร็จแล้ว จะมา
หายไปไหนกันแล้วล่ะ ใครเพื่อนเราล่ะ แล้วใครล่ะ เพื่อนเราไม่ตั้งหลายคน ใคร
นะครับ แต่ประชาสัมพันธ์นะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ที่มีความประสงค์นะครับ ที่จะกลับ เดินทางกลับก่อนเวลานะครับ ตอนนี้นะครับ เรือเรานะครับยังจอดรออยู่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ นักท่องเที่ยวท่านใดนะครับ ที่มีความประสงค์ที่จะกลับนะครับ ให้เดินไปที่หัวเกาะได้เลยนะครับ ตอนนี้
ปลาจุกครับ
เอาดอกไม้ เอาดอกไม้ให้แม่เหรอครับ
จุกครับ
เอาพูดดีๆ ครับ
วันสุดท้ายก็แม่ไม่เอา
ขอบคุณครับ โอ้ ดูพี่มีสิทำไมได้
แม่ได้หรือแม่ ดูไอ้ลอแม่แม่แม่ไอ้แม่ ป๊าป๊าปีป๊าปี ยา ไปเดอะแมน เดอะแมน ไปเดอะแมน ไอรอนแมน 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 เคยร้องเล่นเต้นโชว์ ประมาณฝนสายกันฝนเท อย่าลืมดูใต้คอมเมนต์